สำหรับการเปิดตัววันนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะฮะเป็นสินค้าตัวแรกที่เราทำขึ้นมา ก็คือเราอยากลุยตลาดน้ำพริกนะครับ เพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่าตลาดน้ำพริกปีหนึ่งเนี่ยนะฮะก็หลายพันล้านบาทนะครับ และเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราตั้งแต่วัตถุดิบเลย ผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่าอาหารที่จะขายดี หรือว่าสินค้าที่จะขายดี ในรูปแบบของอาหารทุกประเภท ต้องเริ่มต้นจากวัตถุดิบที่ดี เราก็เลยมีการคุยกับ partner นะครับ เราใช้บ่อเลี้ยงปลาประมาณ หนึ่งร้อย ไร่ ซึ่งเราเลี้ยงเองในหลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับ เราเลี้ยงเราจะได้ปลาที่มีคุณภาพ เนื้อปลาที่ดี แล้วก็มีรสชาติที่เป็นปลาสลิดแท้ๆ ตัวนี้เป็นจุดเด่นของเราครับว่าเนื้อปลาในกระป๋องนี้นะครับปลาสลิดต้มยำเนี่ยนะฮะจะเป็นเนื้อปลาที่ชิ้นใหญ่ แล้วก็คลุกเคล้ากับเครื่องต้มยำแท้ๆ เปิดกระป๋องมาเนี่ยนะฮะพี่ๆสื่อมวลชน เชื่อไหมครับว่ากลิ่นหอมนี่เตะจมูกเลยนะฮะน้ำลายไหลเลย พอได้ทานเนี่ยนะครับแป๊บเดียวหมดกระปุกแป๊บเดียวหมดกระปุก เพราะว่าหนึ่งเนื้อปลาเราสด เนื้อปลาเราควบคุมคุณภาพที่ดี แล้วก็เป็นเกรดพรีเมียมสองคือรสชาติ รสชาติของเราดีมากๆนะครับ เราลองแล้วลองอีกจนได้สูตรที่ดีที่สุดนะฮะที่คนไทยก็ทานได้ต่างประเทศก็ชอบครับ
ราคาเท่าไหร่แล้วก็คาดหวังปีแรกยอดขายยังไงบ้างคะแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อ
ครับจริงๆแล้วราคาเนี่ยถูกมากๆเลยนะครับ นี่คือหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยกรัมนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับเรื่องของความความเป็นเป้าหมายนะฮะในการขายในปีนี้เนี่ยนะครับเราก็แบ่งการขายนะครับเป็นต่างประเทศเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในประเทศเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรามีความคาดหวังนะครับว่าในปีนี้เนี่ยยอดขายของเราจะทะลุหนึ่งร้อยล้านบาทอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีผลิตภัณฑ์เพียงแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเรายังจะออกผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกนอกจากน้ำพริกปลาสลิดต้มยำเรายังมีเนื้อปลานิลแล่แดดเดียวหมักเกลือหิมาลายันตัวนี้นะครับเป็นเนื้อปลาที่เราเลี้ยงเองอีกเช่นเคยแล้วก็เป็นปลาที่โลโซเดียมด้วยเพราะเราใช้เกลือซึ่งเป็นเกลือสีชมพูเกลือหิมาลายันนะครับก็จะได้เนื้อปลาที่สดนะฮะเราจะเก็บไว้ในถุงสุญญากาศสามารถที่จะรักษาความสดก็คือทานในประเทศแล้วก็ส่งออกได้ก็ยังสดอยู่ครับ
ช่องทางการสั่งซื้อ
ซึ่งช่องทางการสั่งซื้อนะครับใน ในช่วงแรกเราจะสั่งซื้อกันทางออนไลน์นะครับก็คือในทุกๆแพลตฟอร์มโดยใช้ชื่อว่า Kendo Oho Shop สามารถที่จะ search ได้เลยนะครับ Kendo Oho Shop นะฮะในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะครับพร้อมขายปูพรมโซเชียลครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอินฟลูเอนเซอร์ที่เรานะฮะได้มีการผลิตออกมานะครับเรามีอินฟลูเอนเซอร์ของเราเองซึ่งเป็น food influencer ด้วยก็จะช่วยกันไลฟ์ขายสินค้าในทุกๆจังหวัดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เป้าหมายที่เราทำก็คือว่าเรากำลังดิวกับเพจของจังหวัดทุกจังหวัดแล้วก็รวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ท้องถิ่น